สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิสรุตมุ่งคำพานนะครับที่ช่องทางนี้ CRRU On Air Live นะครับเจอกันเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์พุธและก็วันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับกับเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับคุณหนิงกิรติยาของเรานะครับติดภารกิจเช้านี้นะครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ เช้านี้มีภารกิจมากมายที่มหาวิทยาลัยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยได้นะครับที่ Facebook มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับผมและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมในช่องทางนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับรวมไปถึงแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้รับรู้ข่าวสารของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับซึ่งเช้านี้นะครับผมมีเรื่องราวนะครับที่ถือว่าเป็นเรื่องน่าสนใจของมหาวิทยาลัยนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมสำหรับนะครับข่าวแรกวันนี้นะครับเป็นข่าวของโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับประสบความสำเร็จนะครับแปรรูปผลิตภัณฑ์น้ำสกัดเข้มข้นต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับหรือว่าวิตแกลสนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดเย็นนะครับคงคุณค่าโภชนาการให้ความสดใหม่ดื่มง่ายให้พลังด้วยนะครับผมซึ่งท่านอาจารย์ดอกเตอร์วรรัตน์ขยันการนะครับท่านอาจารย์ประจำโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับเปิดเผยนะครับว่าทางโปรแกรมวิชานวัตกรรมการอาหารและเกษตรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมีความมุ่งเน้นนะครับให้บริการวิชาการสู่ท้องถิ่นซึ่งปัจจุบันนะครับได้บริการวิชาการให้แก่กลุ่มผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นและชุมชนนะครับโดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สาโรจน์ปัญญามงคลอาจารย์ประจำโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารร่วมเป็นที่ปรึกษานะครับและผู้เชี่ยวชาญการบริการวิชาการซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยนะครับและก็เป็นสิ่งที่มุ่งเน้นนะครับให้ประชาชนในท้องถิ่นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนนะครับดังนั้นคุณผู้ชมครับทางโปรแกรมวิชาเองนะฮะจึงได้ร่วมมือกับผู้ประกอบการในท้องถิ่นและชุมชนโดยเป็นศูนย์ข้อมูลให้คำปรึกษาด้านต่างๆเพื่อช่วยยกระดับพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับให้ได้รับมาตรฐานการรับรองความปลอดภัยและสร้างรากฐานธุรกิจของผู้ประกอบการให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนด้วยนะครับซึ่งจะบอกว่าปัจจุบันนะครับทางโปรแกรม ได้นะครับร่วมแปรรูปผลิตภัณฑ์น้ำสกัดเข้มข้นต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับหรือว่า Wheat Grass นั่นเองโดยมีนะครับนายวรเชษฐ์แจ้งสว่างหรือน้องเดย์ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาดนตรีศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับเป็นผู้ประกอบการซึ่งโปรแกรมวิชานะครับได้เปิดบริการห้องแลบร่วมทดสอบนะครับตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพผลิตภัณฑ์ดังกล่าวด้วยนะครับโดยใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับสะอาดได้มาตรฐานปลอดภัยเพื่อนำมาช่วยในกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์การตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพเอนไซม์นะครับรวมไปถึงการตรวจรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์และให้ข้อมูลด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพชนิดนี้นะครับโดยมีทีมนักวิชานักวิชาการนะครับนักวิจัยคอยให้คำแนะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยนั่นเองนะครับซึ่งน้องเดย์เองนะครับก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่า ทาง กลุ่มนะครับยูสมาร์ทนะครับผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับถือว่าเป็นกลุ่มที่สร้างผลิตภัณฑ์พืชทรงพลังนะครับภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Wheat Grass พืชทรงพลัง Plant Power นะครับน้ำสกัดต้นอ่อนข้าวสาลีเข้มข้นซึ่งใช้ระยะเวลาศึกษาข้อมูลกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับต้นอ่อนข้าวสาลีด้วยตนเองมานานกว่า สอง ปีเลยคุณผู้ชมครับและก็ได้มีโอกาสร่วมงานนะครับกับโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารที่มีนักวิจัยนักวิชาการร่วมทดสอบวิเคราะห์สารสำคัญทางโภชนาการของต้นอ่อนข้าวสาลีซึ่งทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับร่วมพัฒนาคุณภาพการแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานรับรองความปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วยนะครับอีกทั้งนะครับในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์พบว่าสารสกัดนะครับจากต้นอ่อนข้าวสาลีนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับมีสรรพคุณนะฮะช่วยระบบขับถ่ายหรือดีท็อกซ์นะครับช่วยระบบการไหลเวียนของเลือดทำให้ฮีโมโกลบินทำงานได้ดีนะครับนำออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงเซลล์อวัยวะต่างๆส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันอาการเท้าชานะฮะมือชาช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้พลังงานสูงนะครับรวมไปถึงหากท่านนะคะหากทานต่อเนื่องนะครับทุกเช้าส่งผลให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับด้วยนะครับซึ่งผลการทดสอบกับผู้ป่วยติดเตียงผลผลิตผลลัพธ์นะครับที่ได้ก็คือผู้ป่วยสามารถลุกนั่งได้ด้วยตนเองเนื่องจากว่าน้ำนะครับน้ำสกัดต้นอ่อนข้าวสาลีนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้พลังงานสูงสามารถซ่อมแซมเซลล์ร่างกายได้ดีนะครับในปริมาณเพียงแค่หนึ่งร้อยกรัมเทียบเท่ากับสารอาหารที่ได้จากผักประมาณ สองจุดห้า กิโลกรัมเลยนะครับถือว่าเป็นน้ำสกัดเข้มข้นเลยซึ่งผลิตภัณฑ์น้ำสกัดต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นความสดใหม่จึงมีวิธีการจัดส่งแบบ Delivery บริการส่งตรงถึงบ้านนะครับความสำเร็จจากความร่วมมือครั้งนี้นะครับทำให้ผู้ประกอบการได้รับความสำเร็จไปด้วยนะฮะส่งผลให้ผลิตภัณฑ์น้ำสกัดต้นอ่อนข้าวสาลีนี้นะครับได้รับความนิยมจากคนรักสุขภาพเป็นอย่างดีซึ่งหากว่าคุณผู้ชมนะครับสนใจที่อยากจะลองริมชิมรสนะครับหรือว่าอยากจะเป็น ผู้ที่มีมีสุขภาพที่ดีนะครับสามารถที่จะติดตามผลงานแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายได้นะครับที่แฟนเพจพืชทรงพลัง Plant Power นะครับหรือโทรศัพท์ติดต่อได้นะครับที่นายบรเชษฐ์แจ้งสว่างหรือน้องเดย์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก สาม แปด หนึ่ง ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ เหมาะกับคนที่รักสุขภาพนะครับแล้วก็หลายๆท่านอาจจะไม่เหมาะกับไม่ชอบที่จะทานผักผลไม้โดยตรงนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเลือกที่เป็นน้ำสกัดนะครับเข้มข้นแล้วก็ทานง่ายด้วยนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้คุณผู้ชมนะครับมีสุขภาพดีขึ้นด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยนะครับที่ทำการบูรณาการร่วมกันนะครับกับทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับที่จะผลิตนะครับในส่วนของสารอาหารสำคัญนะครับที่อยู่ในพืชผักผลไม้เนี่ยมาเป็นน้ำผลไม้นะครับซึ่งแน่นอนว่าอนาคตเรายังคงมีอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับที่คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ช่องทางนี้ด้วยนะครับ CRRU On Air Live นั่นเองนะครับ สำหรับข่าวต่อไปคุณผู้ชมครับก็เป็นข่าวของอาทีมกอล์ฟนะครับ CRRU ของมหาวิทยาลัยนะครับชนะเลิศแข่งขันกอล์ฟการกุศลด้วยนะครับซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสอนชัยมุ่งไตรสงฆ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับได้แสดงความยินดีทีมกอล์ฟ CRRU นะครับนำโดยอาจารย์ดรณัฐพลสันธิผู้ช่วยอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรินทร์พิทักษ์ศิกุลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรอาจารย์ดรสมเกียรติตุ่นแก้วผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมและการศึกษาต่อเนื่องผู้ช่วยศาสตราจารย์กันแก้วกล้านะครับรองคณบดีคณะครุศาสตร์และอาจารย์ดรจุฑารัตน์จิตปราณีอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์นะครับได้คว้ารางวัลชนะเลิศนะครับประเภท Net Score Flight Lady นะครับในการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเพื่อลมหายใจชาวเชียงรายนะครับณสนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับเชียงรายโดยในโอกาสนี้นะครับได้ร่วมหารือการจัดกิจกรรมการแข่งขันกอล์ฟการกุศลของมหาวิทยาลัยนะครับในโอกาสครบรอบวันราชภัฏ สิบสี่ กุมภาพันธ์อีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับหนึ่งกิจกรรมหนึ่งการแข่งขันนะครับที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชาวราชภัฏเชียงรายกันด้วยก็แสดงความยินดีนะครับกับทีมที่แข่งขันกอล์ฟในครั้งนี้ด้วยนะครับผม อีกหนึ่งข่าวนะครับของการทดสอบนะฮะขีดความสามารถนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองนะฮะได้มีการจัดทดสอบขีดความสามารถเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือรปภ.ของมหาวิทยาลัยนะครับประจำภาคเรียนที่สองนะฮะนำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนาวินพรหมใจสาผู้ช่วยอธิการบดีนะครับ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงานด้านการรักษาความปลอดภัย โดยมีการทดสอบสมรรถภาพต่างๆนะครับ เช่น การทดสอบวิ่งระยะ ห้า กิโลเมตร การดันพื้น สี่สิบห้า ครั้ง ซิทอัพ สี่สิบห้า ครั้ง และการทดสอบการจัดระเบียบแถว การทดสอบระเบียบกฎจราจรนะครับ โดยก็จะมีการจัดทดสอบทุกๆ หนึ่ง ภาคเรียนในแต่ละปีการศึกษาด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดเตรียมนะครับทีมกำลังพลนะครับรปภ.ของเรานะฮะเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยนะครับภายในมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นตัวนักศึกษาเองบุคลากรนะครับ แล้วก็คณาจารย์และรวมไปถึงผู้ที่มาใช้บริการทุกท่านนะครับ ก็จะได้รับความปลอดภัยด้วยนะครับผมอ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับดีๆที่เราทดสอบขีดความสามารถของรปภ.กันนะครับ แล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราพักเบรกสักครู่นะครับช่วงหน้ายังคงมีข่าวสารนะครับในเรื่องของการรับทุนนะครับการร่วมบริจาคปฏิทินเก่านะฮะรวมไปถึงการสมัครนักศึกษาด้วยนะครับช่วงนี้เราพักเบรกสักครู่เดียวครับ ครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับและสำหรับในช่วงนี้นะครับก็มีข่าวที่อยากจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมทำบุญทำกุศลกันนะครับโดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับขอเชิญชวนคณาจารย์บุคลากรนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะครับร่วมบริจาคปฏิทินเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับเพื่อที่จะรวบรวมส่งมอบให้กับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชินูปถัมภ์สำหรับใช้ในการผลิตหนังสืออักษรเบรลนะครับเพื่อผู้พิการทางการมองเห็นโดยสามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริจาคได้นะครับที่ชั้นหนึ่งสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับหรือว่าอาคารหอสมุดนั่นเองนะครับใครที่มีปฏิทินเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วสามารถรวบรวมนะครับผมแล้วก็มาส่งได้นะครับที่บริเวณชั้นหนึ่งของสำนักวิทยาบริการกันด้วยนะครับซึ่งจะบอกว่าในช่วงนี้นะครับทางสำนักวิทยาบริการหอสมุดของเราเองนะครับก็มีการประกาศในเรื่องของการใช้บริการต่างๆเพื่อที่จะเป็นมาตรการนะครับในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับซึ่งประกาศของสำนักวิทยาบริการนะฮะโดยการให้บริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศนะครับรวมไปถึงการใช้ บริเวณอาคารต่างๆนะครับตอนนี้ทางสำนักเองเนี่ยได้ประกาศให้มีการงดใช้บริการพื้นที่อ่านภายในอาคารเป็นการชั่วคราวนะครับผมโดยที่ผู้ใช้บริการที่มีความประสงค์นะครับจะยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศนะครับสามารถแจ้งรายละเอียดนะครับผ่านทางช่องทางดังต่อไปนี้ก็คือผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ อาร์ ไอ ที ซี ดอท ซี อาร์ อาร์ ยู นะครับหรือแจ้งผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์สอง หรือติดต่อด้วยตนเองนะครับที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนชั้นหนึ่งสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศอาคารยุพราชวิทยามงคลด้วยนะครับและในการยืมทรัพยากรสารสนเทศนะครับสามารถเข้าสืบค้นข้อมูลทรัพยากรสารสนเทศผ่านทาง โอ พี เอ ซี นะครับที่เว็บไซต์ โอ พี เอ ซี ดอท ซี อาร์ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับและแจ้งรายละเอียดของหนังสือตามช่องทางที่ระบุข้างต้นนะครับเช่นชื่อเรื่องนะครับชื่อผู้แต่งเลขเรียกหนังสือนะครับหรือว่าปีที่พิมพ์สามารถที่จะค้นหาหรือแจ้งรายละเอียดของหนังสือตามนี้ได้นะครับซึ่งสามารถนำหน้าจอรายละเอียดทางบรรณานุกรมนะครับหรือว่า โอ แพค แจ้งผ่านเพจของสำนักวิทยาบริการได้นั่นเองนะครับหรือติดต่อที่บริเวณเคาน์เตอร์ยืมคืนชั้นหนึ่งได้เช่นเดียวกันแล้วก็กรณีที่นักศึกษานะครับต้องการจะติดต่อเรื่องของคำร้องขอการลาออกนะครับค้างส่งทรัพยากรสารสนเทศนะครับข้อมูลถูกล็อกและเรื่องอื่นๆนะครับตอนนี้สามารถติดต่อได้ด้วยตัวเองที่ที่เคาน์เตอร์ยืมคืนชั้นหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันด้วยซึ่งต้องบอกว่าหากมีการประกาศเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับในเรื่องของการบริการยืมและคืนทรัพยากรสารสนเทศนะครับทางสำนักวิทยาบริการเองก็จะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ประกาศไปถึงบุคลากรนิสิตนักศึกษาแล้วก็คุณผู้ชมนะครับที่มาใช้บริการทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็ต้องปฏิบัติตามกฎที่ทางสำนักวิทยาบริการประกาศออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ มาถึงข่าวของการรับทุนกันบ้างนะครับซึ่งทุนทุนอันนี้นะครับถือว่าเป็นทุนสำหรับนักศึกษาใหม่นะครับรหัสหกสี่ด้วยโดยทางโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็จะมีการมอบทุนการศึกษากับนักศึกษาที่จะเข้าเรียนนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาชีววิทยาจำนวน สิบ ทุนนะครับทุนละ สองพัน บาทโดยเป็นทุนให้เปล่านะครับจะมอบให้เป็นกรณีพิเศษที่เป็นนักศึกษารหัส หกสี่ นะครับและเป็นนักศึกษารหัส หกสี่ ที่สมบูรณ์แบบแล้วเท่านั้นนะครับแล้วท่าน ก็จะได้รับนะครับจำกัดสิทธิ์เพียงแค่ สิบ ทุนนะครับตอนนี้ใครที่เป็นนักศึกษาใหม่นะครับเพิ่งสมัครนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าคาดว่าจะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ต้องรายงานตัวนะครับชำระค่าเทอม แล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับจนเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยใครที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประเสริฐไวยการนะครับโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า นะครับนี่ก็เป็นทุนที่มอบให้กับนิสิตนักศึกษาปีรหัส หกสี่ นะครับน้องใหม่ทุกคนที่เรียนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาชีววิทยาจำนวน สิบ ทุนด้วยกันนะครับ อีกหนึ่งของการประกวดนะครับตอนนี้ไม่ทราบว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับได้ ผลิตกันบ้างแล้วหรือยังหรือว่ารวมทีมรวมกลุ่มกันแล้วหรือยังนะครับตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็เปิดโอกาสให้กับนิสิตนักศึกษารวมไปถึงน้องๆที่เรียนอยู่ชั้นมัธยมนะครับส่งคลิปเข้าประกวดนะครับในโครงการ Smart Learning During โควิด สิบเก้า นะครับเรียนออนไลน์ให้ปังนะครับแน่นอนว่าช่วงนี้หลายๆสถาบันนะครับก็มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับแน่นอนว่าหลายๆคนนะครับก็จะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของตาตารางเรียนเรียนอย่างไรให้มีความสนุกสนานแล้วก็เข้าใจได้ง่ายซึ่งตอนนี้หากว่าใครที่มีโอกาสเข้าไปในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับก็จะมีคณาจารย์คุณครูในหลายโรงเรียนเนี่ยก็ออกแบบในเรื่องของการเรียนยังไงให้มันสนุกสนานนะครับมีความน่าสนใจซึ่งน้องๆนักเรียนเองสามารถที่จะนำเสนอนะครับคลิปวิดีโอเรียนออนไลน์ให้ปังนะครับมาเป็นแบบแนวคิดหรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของการเรียนที่เรียนแล้วสนุกสนานเรียนแล้วเกรดปังอย่างนี้นะครับก็ยังไงเชิญชวนนะครับน้องๆนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและนักศึกษาทั่วประเทศนะครับผมส่งคลิปประกวดนะครับเรียนออนไลน์ให้ปังโดยสามารถสมัครได้หนึ่งคนต่อหนึ่งคลิปเท่านั้นนะครับและคลิปวิดีโอจะต้องมีโลโก้ของสถาบันการศึกษาของผู้สมัครและโลโก้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับผมและผลงานต้องมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเรียนออนไลน์นะครับซึ่งคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินสามนาทีด้วยนะฮะซึ่งเงินรางวัลนะครับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก็คือได้เงินรางวัลถึง ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับ อันดับที่สองเนี่ยครับผม สี่พัน บาทและอันดับที่สาม สามพัน บาทและรางวัลชมเชยสองรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทและสิบคลิปที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกนะครับก็จะได้รับประกาศนียบัตรแบบอิเล็กทรอนิกส์กันด้วยนะครับใครที่สนใจสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้หน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รีบนะครับส่งนะครับหรือว่าถ่ายทำคลิปวิดีโอและส่งนะครับมาตามที่ที่อยู่ที่แจ้งให้กับน้องๆนักศึกษาได้ทราบที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับผมใครที่มีไอเดียดีๆมาร่วมนะครับเสนอไอเดียดีๆกันนะครับกับการเรียนออนไลน์เรียนอย่างไรให้ปังนะครับมาร่วมประกวดคลิปวิดีโอด้วยกันนะครับ อีกหนึ่งของการประกวดนะครับที่เรียกว่าเรียกความสนใจจากน้องๆนักศึกษาทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับกับโครงการ U Power Digital Idea Challenge Season ไฟว์ นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้กับนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศนะครับได้ประกวดแผนการตลาดนะครับโดยใช้สื่อดิจิทัลในระดับอุดมศึกษานะครับเพื่อให้นิสิตนักศึกษาเองเนี่ยได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์งานด้านของการตลาดที่นอกเหนือตำราเรียนนะครับต่อยอดนะครับเชิงพาณิชย์แล้วก็ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อผลักดันสู่ธุรกิจใหม่ในสตาร์ทอัพด้วยนะครับงานนี้นะครับจัดโดยสมาคมผู้ใช้ดิจิทัลไทยนะครับหรือว่า ดี ยู จี เอ นั่นเองนะครับซึ่งจะบอกว่าการประกวดครั้งนี้นะครับชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาทและถ้วยรางวัลนะครับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะครับ คุณสมบัติของผู้สมัครนะครับจะต้องเป็นนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาในอุดมศึกษานะครับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า สมาชิกในทีมนะครับไม่เกิน ห้า คน และแต่ละทีมจะต้องมีอาจารย์จากสถาบันนั้นๆลงนามรับรองในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาและถือเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในทีมด้วยนะครับ รวมทีมรวมกลุ่มกันนะครับร่างโครงการนะครับเป็นโครงการแผนการตลาดนะครับโดยใช้สื่อดิจิทัลนะครับสร้างสรรค์เพื่อผลักดันธุรกิจสตาร์ทอัพใหม่ๆนั่นเองนะครับโดยส่งผลงานมาเป็นรูปของ PowerPoint และนำเสนอรายละเอียดนะครับแผนการตลาดในรูปของคลิปวิดีโอและส่งไฟล์ พี ดี เอฟ พร้อมแนบลิงก์นะครับความยาวไม่เกิน สิบ นาทีนะฮะมาทางอีเมลที่แจ้งให้ในการสมัครด้วยนะครับใครที่สนใจที่จะร่วมโครงการครั้งนี้เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์ u power digital challenge นะครับ com หรือว่า Facebook นะครับ U Power Digital Idea Challenge ด้วยนะครับซึ่งเขาเปิดโอกาสให้กับน้องๆนิสิตนักศึกษาส่งผลงานได้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับเหลือเวลาเดือนกว่าๆนะใครที่สนใจนะครับก็เชิญเข้าร่วมโครงการนี้นะครับแล้วก็ชิงเงินรางวัลกันอย่างมากมายเลยก็ว่าได้นะครับ และอีกหนึ่งข่าวนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นข่าวของการเชิญชวนนะครับนักศึกษาน้องๆนักเรียนนะครับที่สนใจที่จะเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับก็เปิดรับสมัครนักศึกษาที่สนใจที่จะเรียนต่อนะครับในระดับปริญญาตรีนะครับเรียนจันทร์ถึงศุกร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตอนนี้ก็เปิดอยู่นะฮะใน สิบสอง คณะนะครับสำนักวิชาด้วยกันโดยที่คณะครุศาสตร์ตอนนี้ปิดรับสมัครไปแล้วนะครับผมส่วนคณะอื่นยังคงเปิดรับสมัครอยู่นะครับผมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะครับมีหลากหลายคณะเช่นคณะวิทยาการจัดการคณะมนุษยศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะฮะมีทั้งบัญชีนิติศาสตร์สังคมอีกหลากหลายคณะเลยนะครับที่เปิดประตูรอต้อนรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาดูอยู่นะครับผมใครที่สนใจตอนนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับคลิกเข้าไปทางเว็บไซต์ admission dot c r r u dot a c dot t h นะครับเข้าไปดูรายละเอียดของคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับว่าแต่ละคณะแต่ละสาขาเนี่ยผู้สมัครจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับเรียนจบสายไหนมานะฮะแล้วก็บางคณะนะครับอาจจะมีฟิกซ์นิดนึงนะครับว่าเรียนสายวิทย์คณิตมานะอย่างนี้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่เว็บไซต์ admission dot c r r u dot a c dot t h นะครับโดยสามารถที่จะคลิกสมัครทางออนไลน์ได้นะครับและชำระค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับผ่านทางแอปพลิเคชันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันกรุงศรีกรุงไทยนะครับใครที่สะดวกอาจจะเป็นชำระผ่านทางเคาน์เตอร์ธนาคารก็ได้นะครับใครที่สะดวกช่องทางไหนนะครับใช้บริการช่องทางนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องนี้ช่องทางนี้เช่นเดียวกันนะครับ Facebook รับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ด้วยนะครับใครที่ กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าเอ๊ะเราจะเลือกเรียนนะครับสายวิชาไหนดีนะเรียนจบแล้วนะครับจะไปประกอบอาชีพอะไรหรือเรียนด้านไหนบ้างนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เจ้าหน้าที่ของเราที่หน่วยรับนักศึกษานะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปดด้วยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาให้กับน้องๆที่อาจจะ มีข้อสงสัยในเรื่องของการเรียนการสอนรวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ด้วยนะครับ และวันนี้นะฮะเราจะทิ้งท้ายกันด้วยนะครับกับราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับทางรุ่นพี่ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับผมได้เปิดช่องทางนะครับในการจำหน่ายสินค้าและบริการต่างๆด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับ เปิดโอกาสนี้ให้กับผู้ประกอบการนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับมาใช้บริการช่องทางนี้ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพียงแค่เข้าไปร่วมกลุ่มนะครับแล้วก็ แนะนำรายละเอียดนะครับชื่อนามสกุลนะครับเรียนคณะอะไรรหัสอะไรนะครับรวมไปถึงใส่รายละเอียดของ สินค้าที่จำหน่ายนะครับผม อย่างช่องทางนี้ก็จะมีนะครับคุกกี้บราวนี่นะราคาค่อนข้างประหยัดทีเดียวนะครับชิ้นละสิบห้าบาทนะฮะแล้วก็ยังมี บริการส่งน้ำนะครับผม มีหลากหลายขนาดเลยนะครับแล้วก็ยังมี กระดาษทิชชู่นะครับเข้าโครงการคนละครึ่งอีกด้วยนะฮะ มีทั้งผลไม้นะครับใครที่เป็นคนที่รักเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับก็มีจำหน่ายด้วยซึ่งเรียกได้ว่าในช่องทางนี้นะครับราชภัฏเชียงราย Marketplace มีหลากหลายผลิตภัณฑ์ให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับว่าจะเป็นอาหารการกินสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเครื่องสำอางและบริการต่างๆด้วยนะครับและสำคัญเนี่ยบางร้านนะครับก็เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนี่อย่างนามงิวที่ขึ้นให้หน้าจอนี้นะครับก็ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับใครสนใจนะครับเข้าไปร่วมกลุ่มกันได้นะครับที่ ราชภัฏเชียงราย Marketplace นะครับแล้วก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็เข้าไปอุดหนุนนะครับสินค้าบริการต่างๆของศิษย์เก่าของเรารวมไปถึงน้องๆนิสิตน้องๆนิสิตนักศึกษาของเรานะครับที่หลายๆคนก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับระหว่างเรียนก็เปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับกิจการส่วนตัวขายของออนไลน์นะครับเพื่อจะหารายได้เสริมระหว่างเรียนได้นะครับก็ยังไงเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปร่วมอุดหนุนกับผู้ประกอบการเหล่านี้ได้นะครับที่ช่องทางนี้ราชภัฏเชียงราย Marketplace กันด้วยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ถึงเวลาช่วงสุดท้ายของรายการ CRRU News คุยข่าวเด่นแล้วนะครับผมสำหรับในช่วงหน้านะครับกับรายการที่นี่มีคำตอบนะครับวันนี้เราก็ยังคงมีนิสิตนักศึกษานะครับที่ เป็นนักศึกษาเกียรตินิยมเหรียญทองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากน้องกิติวัฒน์มีแก้วนะครับนักศึกษาโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์สาขาดิจิทัลมัลติมีเดียคณะวิทยาการจัดการนั่นเองนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนการทำกิจกรรมต่างๆในรูปแบบการดำเนินชีวิตนะครับว่า น้องๆเนี่ยนะครับมีวิธีการเรียนอย่างไรทำกิจกรรมอย่างไรแล้วก็มีเคล็ดลับอย่างไรที่เรียนแล้วนะครับได้เกียรตินิยมเหรียญทองกันด้วยนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเรียนก็หนักแล้วนะครับยังคงมีกิจกรรมทำด้วยนะครับก็ยังไงในช่วงหน้านะครับมาพบปะพูดคุยกับน้องกิติวัฒน์มีแก้วกันนะครับกับช่วงของรายการที่นี่มีคำตอบนะครับและก่อนเที่ยงเช่นเคยก่อนที่จะไปรับประทานอาหารกันนะครับวันนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งรายการนะครับที่เป็นสีสันวาไรตี้นะครับมาฝากคุณผู้ชมทิ้งท้ายนะครับก็รายการ Buddy Talk บัดดี้ชวนคุยนะครับวันนี้ พี่หนุ่ยกับพี่เอมนะครับจะมาเชิญคุณผู้ชมนะครับมาชวนคุยกันเรื่องอะไรวันนี้จะมี topic อะไรนะครับมาพูดคุยกันติดตามได้นะครับกับรายการ Buddy Talk บัดดี้ชวนคุยด้วยนะครับผมและก็ยังไงขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่วงของรายการ CRRU News คุยข่าวเด็ดนะครับติดตามข่าวสารของมหาวิทยาลัยได้นะครับทุกวันจันทร์พุธและวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับที่ช่องทางนี้ CRRU On Air Live ด้วยนะครับวันนี้ผมบูมวิสุทธิ์มุขพาและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
CRRU News คุยข่าวเด่น